ทิศเอ๋ยทิศมันคนสีประจันสุพรรณบุรี ได้ข่าวไปได้แฟนดีเป็นลูกเศรษฐีอยู่ที่เมืองกาญทิ้งสาวบางลี คนนี้อยู่ที่สุพรรณ ใจเอ๋ยใจของทิศมัน มาตัดสัมพันธ์กันได้ลงคอ ลืมแล้วลืมสิ้น ลืมที่อยู่กินลืมถิ่นสุพรรณ ไปลงแม่สาวเมืองกาญใจของทิศมันไม่น่าเลยหนอ ทิศลืมแฟนเก่า ปล่อยสาวบางลีให้รอ โหดร้ายเหลือเกินนะพ่อ หลอกเก่งจริงหนอหนุ่มสี ประจัน ลืมเมื่อวันเที่ยวงานวัดป่า เราสองสัญญาสาบานในโบสถ์ด้วยกัน ถึงวันเราแก่ จนเดินยักแย่ยักยัน เราสองจะไม่จากกันแล้วยายทิดมันลืมคำสัญญา ทิดเอ๋ยทิดมันเมื่อไรจะกลับสุพรรณสักที ไปอยู่เมืองกาญบุรี คิดถึงบางลีบ้างหรือเปล่านะ สาวชาวบางลี คนนี้นั่งกินน้ำตา นั่งร้องไห้อยู่ปลายนาเมื่อลอยคอยหา ทิศมา สุพรรณ
เป็นไงน้องเนย
ดูคลิปกันจบแล้วนะคะ อย่าเพิ่งออกจาก YouTube นะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องชุมทางดาวทองด้วยนะคะ ไปกดเลยไปกดเลย